สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ไฟบวกเอาชนะโอลิมเปียกอส 5-0 AEK เอเธนพ่ายไบรตัน 0-1 สปาร์ตาปาร์คเอาชนะเรอัลเบติส 1-0 อตาลันตาเสมอสปอร์ติ้งลิสบอน 1-1 สตอมการ์ดพ่ายลาคอฟเชโตโซวา 0-1 มาคาบีไฮฟาพ่ายแลน 0-3 บาคาโตโปล่าพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-1 เชอริฟเอา พ่ายกับทางด้านของสลาเวียปาร์ค 2-3 โอลิมเปียกมาร์เซเอาชนะอาแจกอัมสเตอร์ดัม 4-3 กลาสโกว์เรนเจอร์เสมออาริสลิมาโซไป 1-1 ลิเวอร์พูลเอาชนะ LASK ลินนะครับไป 4-0 ตูลูสเสมอยูนิยงเซนกุลุสไป 0-0 บียาร์เรอัลเอาชนะพานาธิไนกอส 3-2 เชอร์เวตเสมอโรม่า 1-1 โมนเสมอคาราบักไป 2-2 และฮังเคนพ่ายไบเออร์ลูคูเซนไป 0-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม A อันดับ 1 เวสต์แฮม 5 นัด 12 แต้ม 2 ไฟบวก 5 นัด 12 แต้ม 3 โอลิมเปียกอส 5 นัด 4 แต้ม 4 บัคคาโตโปล่า 5 นัด 1 แต้ม กลุ่มนี้เวสต์แฮมและไฟบวกได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ กลุ่ม B โอลิมปิกมาร์เซย์ 5 นัด 11 แต้ม 2 ไบรตัน 5 นัด 10 แต้ม 3 AEK เอเธน 5 นัด 4 แต้ม 4 อาแจกอัมสเตอร์ดัม 5 นัด 2 แต้ม กลุ่มนี้มาร์เซย์และไบรตันได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ กลุ่ม C อันดับ 1 เรอัลเบติส 5 นัด 9 แต้ม 2 กลาสโกว์เรนเจอร์ 5 นัด 8 แต้ม 3 สปาร์ตาปาร์ค 5 นัด 7 แต้ม และ 4 อาริสลิมาซอ 5 นัด 4 แต้ม กลุ่มนี้ยังต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับ กลุ่ม D อันดับ 1 อตาลันตา 5 นัด 11 แต้ม 2 สปอร์ติ้งลิสบอน 5 นัด 8 แต้ม 3 สตอมการ์ด 5 นัด 4 แต้ม และ 4 ลากุปเชเตโซวา 5 นัด 4 แต้ม กลุ่มนี้อตาลันตากับสปอร์ติ้งลิสบอนได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ กลุ่ม E อันดับ 1 ลิเวอร์พูล 5 นัด 12 แต้ม 2 ตูลูส 5 นัด 8 แต้ม 3 ยูนิยงเซนกุลุส 5 นัด 5 แต้ม และ 4 LASK ลินนะครับ 5 นัด 3 แต้ม กลุ่มนี้ลิเวอร์พูลได้ผ่านเข้ารอบ ส่วนนัดสุดท้ายนะครับ ระหว่างอันดับ 2 กับอันดับ 3 นะครับ ต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับ กลุ่ม F นะครับ อันดับ 1 แลน 5 นัด 12 แต้ม 2 บาเยเรอัล 4 นัด 9 แต้ม 3 พนันที่ในกอส 5 นัด 4 แต้ม 4 มัคคาบี้ไฮฟา 4 นัดมี 1 แต้ม กลุ่มนี้ครับแลนได้ผ่านเข้ารอบนะครับ ส่วนอันดับ 2 กับ 3 นะครับ ต้องลุ้นอีก ในนัดต่อไปนะครับ กลุ่ม G นะครับอันดับ 1 สลาเวปาร์ค5นัด 12 แต้ม 2 โรม่า5นัด 10 แต้ม 3 เชอร์เวต5นัด 5 แต้ม และ 4 เชอริฟติราโพ5นัด 1 แต้ม กลุ่มนี้สลาเวปาร์คกับโรม่าได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ กลุ่ม H อันดับ 1 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น5นัด 15 แต้ม 2 คาราบัก5นัด 7 แต้ม 3 โมน5นัด 7 แต้ม และ 4 ฮังเคน5นัดไม่มีแต้ม กลุ่มนี้เลเวอร์คูเซ่นได้ผ่านเข้ารอบนะครับ ส่วน อันดับ 2 กับ 3 นั้นต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ไบเดบิสครับพ่ายกับทางด้านมัคคาบี้เทอาวี1-2 อาตาน่าพ่ายเดนาโมซาเก็บ0-2 SJK เฮลซิงกิเสมออาบดีน2-2 โอลิมปิยาพ่ายลิวไป0-2 เกนเอาชนะเชอร์ย่านะครับไป4-1 เอแซดอักมาเอาชนะเซลินสกี้ไป1-0 โบโดกิมเอาชนะลูกาโน่5-2 เบซิตัสพ่ายขับบูธไป0-5 บอนคานี่พ่ายวิตอเรียเพลเซนไป0-1 KI พ่ายสโลวานปาติสลาวา1-2 แอตตันวิลล่าเอาชนะลิเกียวอร์ซอ2-1 คูคาลิกิพ่าย เฟเรนวารอสนะครับไป1-2 ฟิเรนติน่าเอาชนะเกนไป2-1 ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตพ่าย PAOK 1-2 นอตเชลันเอาชนะเฟเนบาเช่6-1 และสปาร์ตักเทอร์นาวาพ่ายกับทางด้านโลโกโดเลสรัด9ไป1-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม A อันดับ 1 ลิว5นัด 11 แต้ม 2 สโลวานปาติสลาวา5นัด 10 แต้ม 3 KI 5 นัด 4 แต้ม และ 4 โอลิมปิจา 5 นัด 3 แต้ม กลุ่มนี้ลิวกับสโลวานได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ กลุ่ม B อันดับ 1 เกนครับ5นัด 13 แต้ม 2 มัคคาบี้เทอาวี5นัด 12 แต้ม 3 ซอนยาลูแฮนนะครับ5นัด 4 แต้ม และ 4 เบดาบิส5นัดไม่มีแต้ม กลุ่มนี้เกนกับมัคคาบี้เทอาวีได้ผ่านเข้ารอบนะครับ กลุ่ม C อันดับ 1 วิกตอเรียพาวเซน5นัด 15 แต้ม 2 เดนาโมซาเก็บ5นัด 6 แต้ม 3 แอตตาน่า5นัด 4 แต้ม และ 4 บอนคานี่5นัด 4 แต้ม กลุ่มนี้วิกตอเรียพาวเซนได้ผ่านเข้ารอบ ส่วนอีก 3 ทีมที่เหลือต้องลุ้นนัดสุดท้ายนะครับ กลุ่ม D อันดับ 1 ขับบูธ5นัด 13 แต้ม 2 โบโดกิม5นัด 10 แต้ม 3 ลูกาโน่5นัด 4 แต้ม และ 4 เบซิตัส5นัด 1 แต้ม กลุ่มนี้ขับบูธกับโบโดกิมได้ผ่านเข้ารอบนะครับ กลุ่ม E อันดับ 1 แอสตันวิลล่า5นัด 12 แต้ม 2 ลิเกียวอร์ซอ5นัด 9 แต้ม 3 เอซ่าดักมา5นัด 6 แต้ม และ 4 ชลินสกี้5นัด 3 แต้ม กลุ่มนี้แอสตันวิลล่าได้ผ่านเข้ารอบนะครับ ส่วนลิเกียวอร์ซอกับเอซ่าดักมาต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับ กลุ่ม F นะครับ อันดับ 1 ฟิออเรนติน่า 5 นัด 11 แต้ม 2 เฟเรนวอสซี่ 5 นัด 9 แต้ม 3 เกนครับ 5 นัด 6 แต้ม และ 4 คูคาลิกิ 5 นัดไม่มีแต้ม กลุ่มนี้ฟิออเรนติน่าได้ผ่านเข้ารอบ ส่วนทางด้านเฟเรนวอสซี่กับเกนต้องลุ้นนัดสุดท้ายนะครับ กลุ่ม G อันดับ 1 PAOK 5 นัด 13 แต้ม 2 ไอทักแฟรงก์เฟิร์ต 5 นัด 9 แต้ม 3 อาบดีน 5 นัด 3 แต้ม และ 4 HJK เฮลซิงกิ 5 นัด 2 แต้ม กลุ่มนี้ PAOK กับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตได้ผ่านเข้ารอบนะครับ กลุ่ม F ขอประทานอภัยครับ กลุ่ม H นะครับ อันดับ 1 ยอดยรันครับ 5 นัด 10 แต้ม 2 ลูโกโรเลตรัด 9 5 นัด 9 แต้ม 3 เฟเนบาเช่ 5 นัด 9 แต้ม 4 สปาร์ตักเทอร์นาวา 5 นัด 1 แต้ม กลุ่มนี้ต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับ อาจจะมีการพลิกโผได้นะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลซาอุดีลีก อับฮานะครับพ่ายกับทางด้านอันอารี0-6 อันรียาดเสมออันฮาเฮมนะครับไป0-0 และอันอิติฮัดเอาชนะอันคาลิสไป4-2 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ